วันนี้พบใหม่ 2,636 รายนะครับทำให้ตัวเลขยืนยันสะสมในระลอกเมษายนถึงปัจจุบันนี้ 90,722 นะครับสะสมตั้งแต่ปีที่แล้วเท่ากับ 119,585 เสียชีวิตวันนี้เพิ่มขึ้น 25 ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ญาติและครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตที่เกิดขึ้น ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ
นับจากการระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ต้นปี 2020 จนถึงขณะนี้ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงทั้งเศรษฐกิจและสังคมไปทั่วทั้งโลก เรายังคงได้ยินข่าวการระบาดจากคลัสเตอร์ใหม่ๆเป็นระยะระยะ อีกทั้งจำนวนยอดผู้ติดเชื้อในประเทศเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ สวนทางกับบุคลากรทางการแพทย์ เตียงผู้ป่วย รวมถึงสถานที่สำหรับการรักษาผู้ติดเชื้อที่มีอย่างจำกัด เช่นเดียวกับอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับพักรักษาผู้ป่วย ก็เป็นอุปสรรคที่สำคัญไม่แพ้กัน บริษัท Camfil Thailand จำกัด เล็งเห็นถึงปัญหาเหล่านี้ และเพื่อช่วยคนไทยให้ก้าวผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปให้ได้ จึงร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุข และบริษัท Pc Elemac จำกัด กับภารกิจแห่งชาติเฟส 2 ร่วมติดตั้งเครื่องฟอกอากาศชุดใหญ่ ณ โรงพยาบาลบุษราคัมเมืองทองธานี เพื่อรองรับผู้ป่วยชุดใหม่ที่เตรียมตัวเข้ารับการรักษา
สวัสดีครับ ผมก้องเกียรติ ทีฆมงคลนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Camfil ประเทศไทย Camfil วันนี้เนี่ยเรามาติดตั้งเต็นท์ความดันลบพร้อมกับเครื่องฟอกนะครับ คนที่อยู่ในฮอลล์นะตอนนี้ที่ Challenger Hall 1เนี่ยผมว่ามีเกือบ 500 กว่าคนเลยทีเดียว โอ้โปรเจกต์นี้ต้องบอกเลยครับว่าโปรเจกต์นี้เร่งด่วนมากนะครับ เพื่อที่จะรับผู้ป่วยเข้ามาเมืองทอง Challenger Hall 1เนี่ยผมว่าไม่เกิน 6 วันนะครับที่จะเตรียมทุกอย่างให้เสร็จต้องบอกเลยว่าท้าทายมากนะครับ ทุกวันคนของเราเนี่ยอยู่ที่เมืองทองกันตั้งแต่เช้า จนถึงมืด แล้วก็ตอนเช้าก็มาเริ่มงานกันตั้งแต่9โมงเช้า ทุกคนร่วมใจกันงานนี้ผมเชื่อว่าจะสำเร็จไปด้วยดี
จริงๆแล้วเนี่ย แรงดันลบเนี่ย เป็นเรื่องหนึ่งที่เราพิจารณาว่า แรงดันเท่าไหร่ดี แต่การทำ smoke test เนี่ย จริงๆในการใช้งานนะครับ ห้องเนี่ย เราแปลงจาก static pressure ให้เป็น dynamic pressure โดยการวัด flow ของอากาศ เพื่อจะเติม อากาศเข้าไปในห้อง ห้องเนี่ยถ้าจะทำ negative pressure ได้เนี่ยแล้วเราไม่เติมอากาศเข้าไปเลย เราจะสามารถวัดที่เป็น static pressure ได้ แต่ไม่มีอากาศเข้าไปเนี่ยคนที่อยู่ข้างในห้องเนี่ยจะไม่สามารถ อยู่ได้อย่างสบาย ดังนั้นการแปลงแรงดันให้เป็น flow เนี่ยเพื่อจะเติมออกซิเจนเข้าไปในห้อง แล้วคนที่จะอยู่ในห้องเนี่ยจะสามารถที่จะอยู่ได้อย่างสบายครับทำ smoke test เนี่ยมีระบุไว้อยู่ใน ISO 14644-3 การทำ visualization ในการดูทิศทางการไหลของลมเนี่ยเพื่อจะ swab ตัว contamination ที่อยู่ในอากาศเนี่ยให้เก็บเอาไว้ในตู้กรองได้มากที่สุดเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีการดูทิศทางเดินลม จะใช้วิธีการวัดโดยเครื่องวัด flow ที่มี direction หรือจะใช้ smoke ก็ได้ แต่ว่าโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมเชื่อมั่นวิธีการที่เราวัด smoke แล้วทำวิดีโอเปรียบเทียบกับการวัดความเร็วลม เพื่อจะดูกำหนดพารามิเตอร์ในการควบคุมได้ดีกว่าครับ แรงดันลบในห้องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแตกต่างกันครั้งละ 5 ปาสคาลซึ่ง ในงานอุตสาหกรรมยานะครับ เราจะทำเป็น2เลเวลเทียบกับแรงดันบรรยากาศหรือนอกห้องโดยทั่วไปเนี่ย เราจะลบ ไต่ระดับลงไปจาก anteroom เนี่ยจะลบ 5 แล้วก็ ลงมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นลบ 10 หรือลบ 15 อันนี้แล้วแต่ว่าเราต้องการที่จะ ป้องกันหรือ protect การรั่วไหลของสารอันตรายจากในห้องออกมามากน้อยเท่าไหร่ ในการวัด pressure เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเราเป็นการ test ระบบในขณะที่ก่อน operate ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นการ test เรื่องในขณะที่เป็น at rest เพื่อดูว่าในระบบเนี่ยสามารถสร้าง pressure ได้มากน้อยเท่าไหร่ แล้วเราจึงแปลงออกมาให้เป็น dynamic มีการไหลของอากาศแล้วเนี่ย pressure เนี่ยในบางตัวเนี่ยมันแปลงจาก dynamic pressure ไปเป็น static pressure หรือ static pressure เป็น dynamic pressure ซึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ย total pressure ก็คือ static pressure บวกกับ dynamic pressure ถึงจะเท่ากับ pressure ที่เราต้องการ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะวัด pressure เพียงอย่างเดียว ในความเป็นจริงแล้ว ถ้ามีลมไหลไม่สามารถที่จะวัดแล้วเอาค่าตัวนั้นมาควบคุมได้ครับ ตอนนี้เราได้สาธิตให้ดูแล้วว่า ณตำแหน่งที่เราวางเตียงกับหัวคนไข้ แล้วก็ระยะห่างจากจุดที่กำเนิด contamination จากคนไข้เนี่ยทิศทางของลมเนี่ยที่ออกมาถูกดูดเก็บไปได้ 100%ถ้าแพทย์ จะใช้เต็นท์นี้ให้ได้อย่างปลอดภัยเนี่ยจากที่เราออกแบบไว้นี่ก็คือ 1จำเป็นที่ต้องเปิดประตูในระยะหนึ่ง5-8 เซนเพื่อให้มีลมเข้าไปทำ pattern flow ข้างในที่หัวนอนได้ ระยะของเตียงกับหัวนอนของคนไข้เนี่ยไม่ควรจะห่างจากหัวดูดมากเกินไป เพราะตอนนี้เราไม่มีตัวช่วยอื่นอย่างเช่น hood อะไรพวกนี้เข้ามาช่วย หัวคนไข้ควรจะอยู่ใกล้กับหัวดูดมากที่สุด ซึ่งลมนะตอนนี้มันแรงมากเพียงพอที่จะดูดได้ ฟิลเตอร์ทุกตัวจากโรงงานเนี่ยควรจะมี scan test ซึ่งระบุไปถึงประสิทธิภาพในการกรองของMPPS ซึ่งตรงนี้จะระบุถึงขนาดของฝุ่นที่ตัวที่หลุดรอดออกมาว่ามีปริมาณมากน้อยเท่าไหร่ ซึ่งขนาดที่หลุดเนี่ยโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.16 ถึง 0.25 ไมครอน ซึ่งเป็นขนาดที่ใกล้เคียงกับตัวไวรัส ผมเชื่อว่าจุดที่ไวรัสไปตกอยู่มากที่สุดเนี่ยมันเป็น pre filter ส่วนหนึ่ง แต่ HEPA filter เนี่ยเป็นตัว make sure ว่าจะไม่มีไวรัสเนี่ย หลุดออกเป็น airborne particle ออกไปข้างนอกโดยเด็ดขาด
ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนแคมฟิลเองก็ดี หรือว่าบริษัทเต็นท์หรือว่าทุกหน่วยงานนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยทำงานนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ครับต้องขอขอบคุณมากครับ
แคมฟิลหวังเป็นอย่างยิ่งว่าภารกิจของเราในครั้งนี้ จะช่วยอำนวยความสะดวกและยกระดับการรักษา เพื่อก้าวผ่านวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปด้วยกัน